ที่สำคัญเด็กตัวแค่นั้น ถ้าโดนตูดนะเอาพูดหยาบๆเลยนะมันจะไม่ร้อง เลยเหรอมันจะไม่เดินเบียดเบียดเบียดอย่างนี้เลยเหรอ
เอางี้ คือเองจะบอกว่าเด็กเจ็ดขวบเนี่ยใส่ร้ายปักปำเองอย่างนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่เอ่อถ้า
เอ้ยเองคิดว่าตำรวจกินหญ้า
เดี๋ยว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 พี่ฟังฟัง
เอ็งคิดว่าตำรวจกินหญ้า
จับจับจับ จับเลย จับเลย ขวามือขวามือ มีคนวิ่งไปไหม เฮ้ยออกมาออกมา ออกมา นอนลง
นอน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 
นอนลงเอามือไขว้หลัง ไม่นอนลากไปดิ เออเอามือไขว้หลัง แจมือ ดีดีดีเอ้ยน้อง ขอบใจมาก ขอบขอบใจมากขอบใจมาก
เด็กอายุยังไม่เกิน สิบสาม ปี ซึ่งมิใช่ภรรยาหรือสามีของตน โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม แล้วก็หน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่น หรือกระทำด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกาย
เราจะให้การหรือไม่ให้การก็ได้คำให้การอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาล ข้อสองเรามีสิทธิ์แจ้งญาติหรือคนที่ไว้วางใจ ว่าเราถูกจับ
เองรู้สึกผิดมั้งไหม
เอาเอาจริงๆนะพี่ถ้าไอ้ตามคดีที่น้องมันกล่าวหาผม ผมผมไม่ได้ทำนะ
เอไม่ได้ทำแล้วเอหนีทำไมอ่ะ
คือเข้าใจไหมพี่ว่าคดีเกี่ยวกับเด็กอ่ะมันมันฟังผู้ใหญ่ไม่ขึ้น ถ้าเด็กมันไปแจ้งตอนเจ็ดขวบโอเค
อ่า
ผมยอมรับ เพราะว่าหนึ่งหลักฐานมันมีสองเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะร่องรอยการข่มขืนมันมี และที่สำคัญเด็กตัวแค่นั้นถ้าโดนตูดนะเอาพูดหยาบๆเลยนะมันจะไม่ร้อง เลยเหรอ มันจะไม่เดินเบียดเบียดเบียดอย่างนี้เลยเหรอ
เอางี้ คือเองจะบอกว่าเด็กเจ็ดขวบเนี่ยใส่ร้ายปักปำเองอย่างนั้น่นะ
ใช่ใช่ใช่เอ อถ้า
เอ้ยเองคิดว่าตำรวจกินหญ้า
เดี๋ยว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 พี่ฟังฟัง
โรงพักครับเดี๋ยวพาไปสอนอ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ